อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ มีผลงานระบายสีจากสัปดาห์ที่แล้ว ไม้ปลายแหลม สีชอล์กและกระดาษทิชชู่ด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเด็กๆคนไหนไม่มีผลงานระบายสีจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย สามารถทำใหม่ได้เลยนะคะ โดยที่เด็กๆระบายสีพื้นนะคะ อย่าลืมนะคะว่าต้องระบายให้เนียนแบบภาพซ้ายมือ ถ้าระบายบางแบบภาพขวามือ เวลาขูดจะไม่เห็นสีอะไรเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยนะคะสำหรับเด็กๆคนไหนที่ใช้ภาพเดิมนะคะ ให้ระบายสีเพิ่มเติมลงไปค่ะ สีเดิมเลยนะคะ ซ้ำที่เดิมเลยค่ะ ตรงไหนที่มีช่องว่างๆสีขาวๆนะคะ ก็ระบายสีทับลงไปให้เนียนๆเลยค่ะ และเมื่อเราระบายเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้สีดำนะคะ หรือสีที่เข้มกว่าสีพื้นนะคะ อาจจะเป็นสีม่วงเข้มก็ได้ น้ำเงินเข้มก็ได้ หรือสีอะไรก็ได้ที่เด็กๆเห็นว่าสมควรนะคะ เอามาระบายทับเป็นชั้นที่2ค่ะ ระบายให้เนียนๆและระบายให้เต็มทั่วทั้งแผ่นเลยนะคะ เมื่อระบายไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีเศษสีชอล์กนะคะ ที่เหมือนดินน้ำมันเนี่ย อย่าลืมเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย จะทำให้ผลงานของเราเลอะเทอะสกปรก แล้วก็มือของเราเนี่ยเปื้อนได้ค่ะ เมื่อสีเริ่มทู่นะคะ เด็กๆค่อยๆแงะกระดาษค่ะ แล้วก็ฉีกออกทีละนิดนะคะ อย่าดึงกระดาษออกทั้งหมดนะคะ เพราะจะทำให้เวลาเราจับสีชอล์กเนี่ย มือเราเปื้อนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่มีกระดาษคอยประคองเนี่ย เวลาเราระบายนะคะ จะทำให้หักง่ายค่ะ ถ้าหากระบายเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่เนียนนะคะ ระบายทับอีกรอบหนึ่งได้เลยค่ะ และเวลาระบายสีเนี่ยต้องระวังอย่าให้มือนะคะ ถูกับผลงานไม่อย่างนั้นจะดำนะคะ วิธีการก็คือเอากระดาษทิชชู่นะคะ หรือเศษกระดาษนะคะ มารองมือไว้ค่ะ เวลาเราระบายเนี่ยนะคะ ถ้ามีกระดาษรองเนี่ย มือจะไม่โดนผลงานแล้วก็จะไม่เปื้อนค่ะ เมื่อระบายรอบที่2เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ อาจจะเป็นไม้จิ้มฟันก็ได้ หรือไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ หรือไม้ที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะไม้แต่ละขนาดนะคะ จะให้ลายเส้นที่แตกต่างกันค่ะ ถ้าไม้ปลายแหลมหรือไม้จิ้มฟันนะคะ จะให้ลายเส้นที่เล็กค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้ที่ ใหญ่กว่านะคะ อย่างเช่นในภาพเนี่ยคุณครูใช้อีกด้านหนึ่งของไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ก็จะให้เส้นที่หนากว่านะคะ เวลาเราวาดภาพเนี่ยก็ต้องมีค่าน้ำหนักเส้นทั้งบางเข้มนะคะ และถ้าหากว่าเส้นไหนที่เราวาดผิดนะคะ เราจะมีวิธีการแก้ไขโดย เราจะใช้สีเดียวกับสีที่ระบายตรงพื้นหลังได้เลยค่ะ จะใช้แทนยางลบนะคะ เด็กๆจะวาดภาพอะไรก็ได้นะคะ แต่ให้เน้นการใช้เส้นนะคะ เส้นไหนที่นักเรียนต้องการความหนานะคะ ก็ขูดทับเพิ่มไปอีกได้เลยค่ะ ยิ่งขูดเนี่ยภาพยิ่งสวยนะคะ เพราะเมื่อเราขูดเนี่ยจะเห็นสีที่ซ่อนอยู่ด้านในค่ะ ขูดภาพไปด้วยแล้วก็เช็ดไปด้วยนะคะ เช็ดเอาเศษสีชอล์กอะค่ะที่หลุดออกมานะคะ เพราะถ้าไม่เช็ดเนี่ยจะทำให้เลอะทั่วภาพค่ะ เมื่อได้จุดเด่นของภาพแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะมาวาดลวดลายด้านในกันค่ะ ใช้เส้นอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย เอามาวาดต่อต่อต่อกันในช่องว่างนะคะ ให้เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูของคุณครูเป็นตัวอย่างนะคะ ช่องไหนว่างก็ใส่ลวดลายใส่จุดเพิ่มเติมลงไปได้เลยนะคะ ยิ่งขูดยิ่งเห็นสีชัด ผลงานยิ่งสวยนะคะเด็กๆ เด็กๆจะใช้กระดาษทิชชู่ปัดๆหรือจะเคาะเศษออกจากกระดาษก็ได้นะคะ จากนั้นก็ทำพื้นหลังทำเรื่องราวลวดลายบนพื้นหลังได้เลยนะคะ เด็กๆจะวาดเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหมือนของคุณครูนะคะ ของคุณครูเป็นแค่ตัวอย่างนะ เด็กๆจะวาดทิวทัศน์ สัตว์ โลกอวกาศ ดอกไม้ อะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้เลย คุณครูขอแค่เน้นเรื่องการใช้เส้นเท่านั้นนะ พื้นหลังที่ยังดูโล่งไปเนี่ย เราก็วาดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตรงมุมขวาล่างของคุณครูเนี่ยโล่งเกินไป คุณครูก็จะเพิ่มเส้นนะคะ จะวาดเส้นขดให้เป็นเหมือนกับ ก้อนเมฆนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วนะคะ ก็เคาะเอาเศษนะคะของสีชอล์กเนี่ยออกให้หมดนะคะ ส่วนใครที่ติดเทปไว้ที่ขอบนะคะ เวลาดึงเนี่ยต้องค่อยๆดึงนะ ไม่งั้นน่าจะขาด อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ไว้ที่ด้านล่างด้วยนะคะ จากนั้นก็ถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาให้คุณครูที่เพจ Art for Kids ศิลปะคุณครูเมียมตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจดูและก็ตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าหากคนไหนมีคำถามหรือสงสัยอะไรเนี่ย สามารถทักแชทเพจ Art for Kids ศิลปะคุณครูเมียมสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ